Morning morning Guten Morgen เพื่อนๆ วันนี้ไม่มีหมอก ไม่มีทะเลหมอก Vivi ออกมาวิ่งข้างนอกนะคะ ขณะนี้ก็ประมาณแปด อ่ะไม่ใช่สองโมงครึ่ง สองโมงเช้า Achtunddreißig ดูสิ มาวิ่งที่เก่าเวลาเดิมด้านหลังด้านหลังบ้านนะคะ ดูมามองดูสายการบิน มามองวิว ตอนนี้เมื่อก่อนนะที่วิมาวิ่งอ่ะ อันนี้เขาทำเป็นระเบียบเนาะเขาตัดข้าวโพดไปหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ป่าแอปเปิลยังสวยๆ เห็นไหม ป่าข้าวโพดไปแล้วเขาก็ไถเขาก็อาจจะปลูกพืช อย่างอื่นไปนะคะ วิวสวยเนาะวันนี้สวยมาก มาอัปเดตให้ดูค่ะ ชีวิต กับบรรยากาศสวยๆ งามนนต้นแอปเปิลป่าแอปเปิลต้นแอปเปิลสวย ชอบ ชอบไปชาวไร่ชาวสวนที่เมืองนอกนี้เขาจะทำอะไรที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะคะนะนี่จะถนนเส้นนี้มันเป็นถนนด้านหลังบ้านมันส่วนตัว มันไม่มีรถถ้าไปวิ่งด้านหน้าไม่ได้หรอกค่ะรถเยอะ ส่วนตัวดูก็เลยมาอัปเดตให้ดูดูวิว Vivi ชอบธรรมชาติค่ะ นู่นสมัยก่อนนี่คอนโดมิเนียม คูหาที่ Vivi อยู่ มันมีเยอะแต่ว่า นู่นอยู่หลังแรกติดกับถนนเราก็เลยต้องมาวิ่ง ดูสายการบินแต่ละสายมองไอ้ที่ขาวๆบนท้องฟ้าสายการบินนั่นน่ะค่ะนะคะวิก็เลยมาวิ่งถนนส่วนตัว วิ่ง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 ไปเลย ไปวิ่งกับ Vivi เลยนะคะ เดี๋ยวไปวิ่งตรงถนนเส้นนั้น ก่อนถึงเป็นถนนส่วนตัวนะคะ มาอัปเดตให้ดู สวยไหมเพื่อน สวยเนาะเด็กๆไปโรงเรียนแล้ว สวยวิวป้าควัน ควันออก <laughs> ควันออกจากปาก Vivi นั่นนี่ นี่เขาไถแล้ว เขาอาจจะปลูกผักสลัด หรือว่าเขาจะปลูก เขาก็ต้องเอาข้าวโพดออกไปแล้ว เขาก็อาจจะปลูกนะคะ วิวสวยมากวันนี้ก็เลยรีบออกมาเลยค่ะ พอเห็นอากาศสวยๆก็มาอัปเดต เขาอาจจะปลูกสลัดหรือแครอทนะคะ เพื่อนนะคะนู่นวิวสวยเนาะวิวธรรมชาติ มาดูสายการบิน วันที่สี่มกราให้ นอยหยาก็จะไปเมืองไทยแล้ว คิดถึงบ้านจังเลย ไปก่อนนะเพื่อนไปไปวิ่งกับ Vivi วิ่ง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 ออกกำลังกายนะคะ Love love มาอัปเดตวิวสวยๆให้ดู นะเขาทำ balance มากเลยเขาทำเป็นระเบียบเรียบร้อย